สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพ่อนายแล้วก็น้อง
ชีวา
แล้วก็น้อง
มุกดา
วันนี้พ่อนายและน้องชีวาแม่นินมุกดาก็จะไปกิน
ยิ ชาบูไทบ้าน
<laughs> ไปกินชาบูไทยบ้านครับ ที่อยู่อำเภอราศีสไลยนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราขอให้ ทุกท่าน จง มีความโชคดีในวันนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเพราะว่าวันนี้วัน ที่สลากกินแบ่งรัฐบาลเขาจะ ออกรางวัลนะครับ ทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนนะครับ น้องชีวาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โกโก
ไป้ดี
<laughs>
พี่ก็มาเหมือน
ตอนนี้เราก็ออกจากบ้านสร้างแป้นแล้วนะครับ มุ่งหน้าสามแยกพลวัยเลี้ยวซ้าย สู่ อำเภอราศีสไลยนะครับ โอ้โห วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลย วิวสวยมากๆ ถึงสามแยกพลวัยแล้วครับ เลี้ยวซ้าย มุ่งหน้า อำเภอราศีสไลยนะครับ โอ้โห วันนี้ เมฆเป็นส่วนมากนะครับ ดู มีแต่ก้อนเมฆทั้งนั้นเลยนะครับ พาชมบรรยากาศ ทางไปอำเภอราศีสไลยไปด้วยนะครับผม ถนนโล่งมาก วันอาทิตย์นะครับเนี่ย สงสัยพักผ่อนวันหยุดอยู่บ้านกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะบรรยากาศนิดๆหน่อยๆก็พอนะครับ มีแต่ทุ่งนาครับ อ้าว ฝนตกครับผมพี่น้อง ฝนตกเฉยเลย เที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบสองนาที โอ้โห เลขสวยมากๆ เนี่ยนะครับ เรามาถึงที่จอดรถหน้าร้านแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ ไปอีกนะครับ นี่ร้านนะครับ ชาบูไทยบ้านนะครับผม น้องชีวา ถึงหรือยังคะ
ถึงแล้วจ้า
ไป เข้าไปโต๊ะกัน ไปกันเลย น้องมุกดานั่งไหนเนาะ น้องชีวาวัดส่วนสูงยัง
วัดแล้ว
วัดแย้ว นี่ ของชอบน้องชีวาเลย
นั่นไง
ไปเลยค่ะ มุกดา กินก่อนเลยเหรอ เอออ่าน้องชีวาเข้าไปค่ะ โอ้ น้ำอะไร น้ำดำ น้ำดำกับน้ำใส อันนี้เป็นชุด ชุดเขาเรียกชุดออเดอร์นะครับ แล้วเราก็สั่งเพิ่มได้นะครับ ชุดออเดอร์เราก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ มีสามชั้นแล้วก็มีผักมีปลาหมึกนะครับ อันนี้เป็น ใบออเดอร์นะครับ ดูมีเนื้อด้วยนะครับ มีเนื้อด้วย เนื้อใบพายนะครับ ริบอายสันคอหมู มีหมูหมักนุ่มหมึกสด เห็นไหมครับ กุ้งขาวสะใบายนาง แมงกะพรุนลูกชิ้นนะครับ ปูอัด ผักกะหล่ำผักกาด ผักบุ้งขึ้นช่ายนะครับ เห็ดเข็มทอง บะหมี่หยกวุ้นเส้น อืม แม่นินก็สั่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเป็นบุฟเฟ่ต์ แล้วมาดูรายการที่เราสั่งไปนะครับ เนื้อ เนื้อนะครับ อันนี้พ่อนายก็สั่งหมู สไลด์ ตับหมู หมึกสด แม่นินสั่งไปนะครับ กุ้งขาว สะใบายนางวัว แมงกะพรุนนะครับ น้ำก็เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ โอ้ แม่นินเริ่มใส่ผักลงไปแล้ว ซาลาเปาไส้ครีม ไส้หมูแดง หมูสับ มีขนมจีบด้วย ก็มีซอสต่างๆนะครับ มีข้าวผัด มีนักเก็ตไก่ เฟรนช์ฟราย ไส้กรอก สาหร่าย มีผลไม้ด้วยนะครับ น้ำก็มีชาเขียวมะลิ ชานมไต้หวัน เก๊กฮวย อืม น้ำเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มด้านล่างนะครับนะ สำหรับใครที่สนใจ คนเยอะนะครับ ต้องจองโต๊ะไว้ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ แต่ว่าก็จะมีโต๊ะด้านนอกเพิ่มอีกอยู่นะครับนะ แต่ว่าด้านในก็จะเย็นสบายนะครับ มีแอร์ น้ำจิ้มไทยบ้าน อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ กุ้งแช่น้ำปลา โอ้โห เต็มเลยน้องชีวา ดู กี่ชั้นเนี่ย ชีวาดู น้องชีวาอร่อยไหมคะ อร่อย โอเค เดี๋ยวพ่อนายกินก่อน นี่น้ำน้ำจิ้มไทยบ้าน อันนี้เป็นซีฟู้ดที่พ่อนายชอบ พ่อนายขอสองช่อง แต่ว่าน้ำจิ้มสุกี้พ่อนายไม่ได้เอามานะครับ มุกดาจะเอาอะไรอ่ะ มุกดา มุกดาจะเอาอะไรอ่ะ อันนี้ อันนี้เนื้อ ชีวาดูอันนี้เนื้อ เนื้อน่ากินมาก <laughs> เอาอะไรไปใส่กล้องอ่ะ
อืม
เหรอ อืมอืม
สบาย
<laughs> อืม ชีวาออกเลย นี่น้ำจิ้มไทยบ้าน
แม่
เหมือนมีพริกป่นแล้วก็ข้าวคั่ว อืม
ยังไม่ได้ไปดูมาเลย ไม่ได้ไปดูน้ำ
อร่อยมาก
เดี๋ยวพูดว่า ลูกสาวรอคุณ
กุ้งแช่น้ำปลา
อร่อยไหมลูก โอ้
อืม
กินดิบเลยหรือว่า
อืม เนื้อ วันนี้เน้นเน้นเนื้อแบบจุกๆ เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ หมดแล้วก็สั่งเพิ่มได้นะครับ ถ้าใครยังไม่อิ่มนะ ไม่มีเวลาจำกัด เนี่ยนะครับ พี่ว่าน้ำจิ้ม นี่ น้ำจิ้มสุกี้ เฮ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมาก
น้ำ น้ำจิ้มย่าอร่อยกว่า
เหรอ ฉ่ำๆเลย มันคนละอย่างกัน
เอาอ้วนอ่ะ
อืมพ่ออันนี้มันเผ็ดเกินไป
อืม
อะไรฮะมีเหรอ อ่ะเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวให้เอาให้รอก่อนรอก่อน อ่ะอย่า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 
อันนี้เป็น สบายนาง
ขอบคุณค่ะยางจ้าสวยจ้าจ้าสวยขอบคุณค่ะ
ปลาหมึก
จ้า ไม่เอาไม่เอาเอ๊ะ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 ลูกนี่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 
นี่ ตับ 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 ตับ
ตอนนี้ปลาหมึกสดนะชีวาชอบหมึกอ่าชีวาชอบหมึกสดค่ะ
อืมมีปลาหมึกด้วย ชีวาชอบปลาหมึกนะ เดี๋ยวรอสุกก่อนนะลูก พ่อเอาให้
อืมปลาโดนนี้ ข้างหลัง
สบายนางวัว
อืม
อืม
ว่านะลูกอ่ะ
อร่อยมาก
อืม
แมงกะพรุน
ลูกผักไหม
อืม พี่ว่ามันกรุบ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 เนี่ย แมงกะพรุน ลองกินไหม
บ๊ายบายบ๊ายบายก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อืม
ก็บังนะ
เฮ้ย ได้ไหม เออ พี่ว่าผมบ้างละ นี่ อันนี้ ตับ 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 ตับ
อืม เอาผักด้วย
มุกดาดู ใหญ่ ใหญ่กว่าหน้ามุกดาอีก
กูไปกินผัก
อืม
นี่
พ่อดูมือน้อง
ดู
อย่ามุลาดูมุลาจ๋ามุลาดู มุลา
อืม
เอาอะไรโอ้เจ้าแก้วน้ำ แม่น้ำให้ โอเคอ่ะ
อร่อยมาก เพราะว่ามันมันสด อืม
มันสด
อืม ชีวานี่นะคะปลาหมึกนะ อืม
เอามาเยอะๆเลย
ใช่
เอามาเยอะๆ
น้องเอามาเยอะๆเลยน้องชีวาชอบปลาหมึก
เอากุ้งมาด้วยนะ
กุ้งด้วยเหรอ กุ้งด้วย โอเค
ค่ะ
กุ้งด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะกินหมี่หยกนะคะ
หยกเย็นแล้วกินได้
กุ้งโอ้โห ตัวโตมากคุณชีวา ร้อนร้อนร้อนด้วยนะ ระวังด้วยนะ กุ้ง น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อร่อย พ่อนายขออนุญาตกินก่อนนะครับ ชีวาดู หมูสามชั้น โอ้โห
เอาไหม
คนๆเลย
ขอบคุณค่าก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคอ่ะ
น้องชีวา กินไหมนี่ ชิมดูไหมเผ็ดๆ <laughs> นายกินแล้วนะ อืม อร่อยมาก ร้อนเผ็ด โอ้โห ผมสวยเหรอ <laughs> น้องชีวากินอะไรไปบ้างคะเนี่ย กินข้าวผัด
กินปลาหมึก
กินปลาหมึก กินกุ้งหรือยังคะ กินกุ้งหมดแล้ว โอ้โห กุ้งก็หมดแล้ว มียกก็หมดแล้ว โว้ว กินเก่งแท้ อิ่มแล้ว เอาไอศครีม เอาไอศครีมไหมคะ เอาไหมคะ <laughs> ช็อกโกแลต
แล้วก็แตงโมด้วย
โอ้โห จัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องชีวา และพ่อนาย และน้องมุกดาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ